ปกติเราเคยแจกน้ำพริกหมูสับไหม
ใช่ อันนี้เป็นน้ำพริกหมูยักษ์เลยค่ะ ดูชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มากขอคลุก
<laughs> เป็นน้ำพริกหมูยักษ์แบบตกนรกอีกทีหนึ่งอะ
<laughs> โลกันระเบิดไปเลยค่ะ
<laughs> ชวด อื้อหือ คือตอนที่เห็นแพ็กเกจครั้งแรกนี่คือแบบมันเหมือนอะไรวะ <laughs> ดูดีมีผ้าดงผ้าแดงเขียนยงเขียนยันมานะกินแล้วรวยอะเขาว่าเออว่าไป
เธอดูเขาลงยันมัดเชือกอะไรมาให้พร้อมเลย
เออก็ดูปากเธอดิ <laughs> น้ำตาจะไหลละ
โอ๊ย รถดับเพลิงช่วยทีค่ะไม่ไหวเผ็ดจริงเธอแต่มันแซ่บนะเนี่ยดู
เออ ให้ดูกันใกล้ๆนะฮะพริกทุกอนูแม่
มา
ใครที่เป็นสายเดียวกับน้องแจ่มนะชอบกินเผ็ดๆเนาะ
สะใจ
คือจะบอกว่าอันนี้เขาจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะทุกคนที่เขามาทำน้ำพริกเนี่ยจะปรุงรสนู่นนี่มานะเป็นสูตรของเขานะนะ
รสชาติเขาอะจะออกแบบเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนะแล้วก็หอมพริกขั่วที่เขาคั่วใส่มาเนี่ยเธอ
เออ กินกับข้าวสวยเนาะ
มาจ้ะ
เอาจริงตอนเนี้ยขอบปากเธอเบิร์นแล้วนะเธอกินไปแค่สองชิ้นเองนะ
เผ็ดมากเธอ
อันนี้แม่กดมากระปุกเท่าไหร่นะกระปุกใหญ่อยู่
ประมาณสามร้อยเธอ
สามร้อยคือได้กระปุกมีผ้ายงผ้ายันแบบนี้ด้วยนะ <laughs> กินแล้วรวยกินแล้วรวยว่า
<laughs> กินแล้วก็ต้องอย่างนี้อปัตชเยอปติเทเทนะ
<laughs>